สหกรณ์จังหวัดพังงา จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพ และซักซ้อมผู้ตรวจการสหกรณ์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพังงา ตามแผนงานและงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2565 วันที่ 14 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายสุทยุทธ ภูลสมบัติ สหกรณ์จังหวัดพังงา เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพ และซักซ้อมผู้ตรวจการสหกรณ์ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพังงา ตามแผนงานและงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2565 งานกำกับดูแลและคุ้มครองระบบสหกรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาองค์ความรู้ เพิ่มทักษะและประสบการณ์แก่ผู้ตรวจการสหกรณ์ และให้ผู้ตรวจการสหกรณ์สามารถปฏิบัติงานได้ตามแนวทางที่นายทะเบียนสหกรณ์กำหนด ซึ่งกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้ตรวจการสหกรณ์ ผู้ช่วยผู้ตรวจการสหกรณ์ และผู้สังเกตการณ์ ในการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ กลุ่มเป้าหมายได้รับทราบระบบการตรวจการสหกรณ์ และอำนาจหน้าที่ผู้ตรวจการสหกรณ์ แนวทางการตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ระหว่างผู้ตรวจการสหกรณ์ นำเสนอผลวิเคราะห์ของสหกรณ์ เพื่อวางแผนการตรวจสหกรณ์ปีงบประมาณพ.ศ. 2565 และประเด็นปัญหาในการตรวจสอบกิจการ และฐานะการเงินของสหกรณ์ในรอบปีที่ผ่านมา รวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้กรณีศึกษาของสหกรณ์ที่เกิดปัญหาข้อบกพร่อง ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพังงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา